ทำไมพี่ปิ๊กทำเงี้ย
เฮ้ยพี่จะปัดแก้น้ำลงทำไมพี่ไม่ตั้งใจเว้ย
ไม่ใช่เรื่องนั้นพี่ แค่อยากรู้ว่าพี่อะทำที่คนอื่นเขาพูดกันจริงหรือเปล่า ไอเราก็นึกว่ารักน้องที่แท้ก็แค่อยากมีแฟนปีหนึ่งเหรอ
ป้ายชื่อเหรอ
หนูทำหายค่ะพี่
หายเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ เราอ่ะ
ชื่อมะนาวค่ะ
เฮ้ย น้องมึงเปล่าวะ กูถามว่าน้องมึงหรือเปล่า
ครับ
แล้วมึงจะรับผิดชอบยังไง ฮะ
เออว่ะ แล้วผมจะรับผิดชอบยังไงวะเนี่ย แล้วรุ่นพี่รุ่นน้องรักกันไม่ได้หรือไง
ได้พี่ แต่ตอนนี้พี่กับนาวอะเข้าใจคำว่ารักกันคนละแบบ แค่นั้นแหละ
จำคำเอาไว้ จะมีเธอทุกที่ไป มองถ้าจะขอ อ่อนวอนเธอด้วยหัวใจ หากเวลา รอเธอเข้ามาจำเอารักที่ดูมันมีค่าเธอก็คงรู้ดีว่าทางที่ไกลนั้นมีมากรักของฉันคือความยากที่จริงก็รออยู่ตรงนั้น เห็นไหมบางทีเธอเองก็ต้องลำบากใจในสิ่งที่คิดว่ามันจะดีเธอวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร
พี่
น้อง พี่มีอะไรจะ ไปเชียงใหม่เหรอ สวยดีนะ รุ่นพี่ทำให้เหรอ อืมคือ อีกไม่กี่วันจะหมดรับน้องแล้วนะ ตื่นเต้นไหมจะได้เป็นปีหนึ่งเต็มตัวสักที น้องมะนาว พี่ยินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณสำหรับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะพี่พิก